โอ้โห พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า ข่าวที่กำลังจะเล่า ไม่ใช่ข่าวสงครามธรรมดา ไม่ใช่แค่รัสเซียยิงยูเครนสวน ไม่ใช่แค่โดรนทะลุแนวรบ หรือขีปนาวุธตกใส่เมือง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ มันคือความสั่นสะเทือนของกติกาโลก แบบที่ถ้าฟังจบ คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมยุโรปถึงลุกขึ้นยืนแทบพร้อมกัน แล้วตะโกนว่า หยุดนะ ห้ามใครคิดจะเขียนแผนที่ใหม่บนโต๊ะประชุมอีกต่อไป คือฟังดูอาจเหมือนเกินจริงใช่ไหม แต่ไม่เกินครับ เพราะสิ่งที่กำลังหมุนอยู่หลังฉากตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย มันคือดีลสันติภาพที่สหรัฐกำลังผลักดันสุดแรง เพื่อให้สงครามรัสเซียยูเครน จบลงให้ได้ในรอบ สาม ปี ซึ่งฟังแบบนี้อาจจะดูดีมากใช่ไหมครับ แบบโอ้โห จะได้หยุดยิงกันสักที คนจะได้ไม่ต้องตายเพิ่ม เศรษฐกิจจะได้ฟื้น โลกจะได้เลิกกลัวนิวเคลียร์บึ้ม แต่พอไปดู detail เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ความสงบที่กำลังจะมา มันไม่ใช่ของฟรี และไม่แน่ว่ามันอาจเป็นความสงบแบบที่อนาคตต้องจ่ายแพงกว่าเดิมหลายเท่า เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย หลายสำนักข่าวรายงานตรงกันว่า สหรัฐกำลังเร่งปิดดีลสันติภาพ โดยหวังให้รัสเซียกับยูเครนยอมลงนามหยุดยิง แม้ว่าจะยังมีพื้นที่บางส่วนที่รัสเซียยึดไปแล้ว และอาจถูกยอมรับโดยปริยายในกรอบใหม่ ฟังถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มทำหน้าแบบ เอ้า อะไรนะ ยอมรับดินแดนที่โดนยึดแล้วเหรอ แล้วมันจะเป็นสันติภาพแบบไหนกัน เพราะนี่ไม่ใช่อะไรนะ นี่คือประเทศเอกราชหนึ่งประเทศ ที่ยังยืนสู้มาตลอด สาม ปี แต่ดันถูกเสนอให้ลงนามในเอกสารที่อาจตัดแขนขาตัวเองบางส่วนออกเฉยๆ และความฮือฮามันระเบิดตอนที่หญิงเหล็กของยุโรป เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ออกมาเตือนแรงมาก แบบแรงจัดชนิดที่สื่อหลายเจ้าใช้คำว่า warning shot เธอประกาศชัดว่า โลกต้องไม่ยอมให้มีการ carve up หรือเฉือนแบ่งดินแดนของประเทศใดประเทศหนึ่ง เพื่อให้สงครามหยุด เพราะถ้าปล่อยให้กรณีนี้เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่การปิดสงคราม แต่มันคือการเปิดคู่มือใหม่ ให้ผู้นำประเทศเผด็จการทั้งหลายว่า เอ้า ถ้าวันหนึ่งอยากได้ดินแดนเพิ่ม ก็แค่ยกกองทัพไปบุก แล้วค่อยเจรจาให้ประชาคมโลกยอมรับแผนที่ใหม่ทีหลัง ง่ายไหมล่ะ ซึ่งพอฟังแบบนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมยุโรปถึงตื่นตัวสุดๆ คือไม่ใช่แค่ห่วงยูเครน ไม่ใช่แค่เรื่องสงครามตรงหน้า แต่เป็นเรื่องที่ว่าถ้าโลกยอมให้ปืนใหญ่ เปลี่ยนเส้นแผนที่ได้หนึ่งครั้ง มันก็จะมีครั้งที่สอง สาม สี่ และประเทศต่อไป อาจไม่ใช่ยูเครน แต่อาจเป็นใครก็ได้ที่อ่อนกว่า โดดเดี่ยวกว่า หรือมั่นใจว่าไม่มีพันธมิตรมากพอจะช่วย แล้วประเด็นมันดันมาประจวบเหมาะกับช่วงที่รัสเซียเพิ่งประกาศชุดเทคโนโลยีใหม่บนโดรนชาเฮดติดกล้องหลัง เพิ่มตัวจับความร้อน คล้ายๆว่าเราจะพัฒนาโดรนให้จับโดรนสกัดของยูเครนได้อีกขั้น คือฝั่งสนามรบยังอัปเกรด ฝั่งโต๊ะเจรจาก็กำลังเลื่อนเก้าอี้กันหนักมาก บรรยากาศแบบนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้ไปในทิศเดียวกันเลยด้วยซ้ำ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเลยกลายเป็นของร้อนที่ทุกประเทศในยุโรปต้องจับตา สหรัฐเองก็ต้องระวัง เพราะยังอยากให้ดีลผ่านก่อนการเมืองภายในปั่นป่วน รัสเซียก็เล่นเกมสองหน้า คือบอกว่ายอมคุย แต่เงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ตัวเองอ้าแขนรับได้ ส่วนยูเครนเฮ้อต้องบอกเลยว่าอยู่ในจุดที่ลำบากที่สุดบนโต๊ะนี้ เพราะสู้ในสนามรบก็หนัก เจรจาก็หนักกว่า และตอนนี้กำลังเผชิญแรงบีบจากหลายทิศแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วง สอง ปีแรกของสงครามเลย ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เพราะมันไม่ใช่แค่ใครชนะใครแพ้ แต่มันคือคำถามใหญ่ของระบบโลกเลยว่า วันนี้เราจะยอมให้เส้นเขตแดนถูกขีดใหม่ด้วยความรุนแรงหรือไม่ ถ้ายอมครั้งนี้ ครั้งหน้าไม่ต้องเจรจาอะไรแล้วครับ แค่ยิงก่อนยึดก่อน แล้วค่อยคุยอีกทีว่าจะแก้แผนที่ยังไง โลกมันจะง่ายขนาดนั้นจริงเหรอ และทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานจนถึงตอนนี้ ข่าวมันไหลมาเป็นชุดรัวๆ แบบที่คนทำข่าวต่างประเทศต้องบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอหายใจแป๊บ เพราะเล่นกันทุกรอบ ทั้งการเมือง ทั้งทหาร ทั้งสถาบันการเงินระหว่างประเทศอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ก็เพิ่งประกาศดีลใหม่กับยูเครนอีก เจอแบบนี้ยุโรปเลยยิ่งไม่อยากให้ดีลสันติภาพ กลายเป็นดีลขายชาติ โดยเฉพาะตอนที่คนยูเครนยังสู้เพื่อรักษาแผ่นดินตัวเองแบบวันต่อวัน และผมอยากให้คุณจินตนาการตามนะ ว่าถ้าข่าวแบบนี้มันเกิดขึ้นกับประเทศของเราเอง สถานการณ์จะรู้สึกยังไงบ้าง จะยอมเซ็นยกพื้นที่บางส่วนไหม ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนเริ่มก่อน จะยอมลดกำลังทัพของตัวเองไหม เพราะนี่คือสิ่งที่ยูเครนกำลังเผชิญบนโต๊ะคุยตอนนี้จริงๆ ไม่ใช่เรื่องสมมุติ ไม่ใช่ละครหลังข่าว แต่มันคือชีวิตของคนนับล้าน และคือความฝันของทวีปหนึ่งทั้งทวีป ว่าพรุ่งนี้จะมีสงครามน้อยลง หรือจะมีเพิ่มอีกครั้ง คำถามใหญ่ที่สุดตอนนี้เลยไม่ใช่ว่าสงครามจะหยุดไหม แต่คือโลกจะยอมจบสงครามด้วยสูตรไหน สูตรที่ปกป้องหลักการ หรือสูตรที่ยอมให้แผนที่ถูกแก้โดยแรงกดดัน ใครที่กำลังฟังอยู่เตรียมตัวเลย เพราะหลังจากนี้ผมจะพาไปเจาะลึกว่าจริง ๆ แล้วดีลที่กำลังพูดถึงกัน มันมีหน้าตายังไง ใครได้ ใครเสีย และใครกลัวอะไรมากที่สุด เพราะเรื่องนี้ข้างหลังมันดุยิ่งกว่าสงครามหน้าแนวรบอีกครับ ถ้าเมื่อกี้เราถือว่าแค่เปิดประตูเข้าห้องข่าว วันนี้เรากำลังเดินลึกเข้าไปถึงกลางห้องแล้วครับ ที่นี่คือจุดที่โต๊ะเจรจาถูกตั้งไว้ ข้างหนึ่งคือนักการทูตสหรัฐ อีกข้างคือคนของรัสเซีย ด้านหลังมีตัวแทนยุโรปยืนกอดอก แล้วยูเครนนั่งอยู่ฝั่งตรงกลางแบบเลี่ยงไม่ได้ เหมือนคนที่ถูกทุกฝ่ายจ้องถามคำเดียวว่า สุดท้ายจะเซ็นหรือไม่เซ็น และต้องบอกตามตรงว่า การเจรจารอบนี้มันไม่ใช่โต๊ะสี่เหลี่ยมธรรมดา แต่มันคือโต๊ะที่ทุกขามีความหมาย ขาหนึ่งคือผลประโยชน์ของสหรัฐ ขาหนึ่งคือคำนึงเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย อีกขาหนึ่งคือความกลัวของยุโรป และขาสุดท้ายคือศักดิ์ศรีของยูเครน ซึ่งพอจับมารวมกันแบบนี้ บอกเลยว่า ยกแต่ละขามีเสียงดังพอกัน แต่แรงกดกันไปมามันดังยิ่งกว่า เริ่มจากฝั่งสหรัฐก่อน เพราะนี่คือคนที่ผลักโต๊ะให้ขยับแรงที่สุด สหรัฐรู้ดีว่าสงครามครั้งนี้มันกินทรัพยากรไปเท่าไหร่ ทั้งเงิน ทั้งอาวุธ ทั้งการเมืองในประเทศที่ถูกใช้เป็นประเด็นโจมตีแทบทุกสัปดาห์ สหรัฐเลยอยากได้ชัยชนะเชิงการทูตที่รวดเร็วไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้องสวยหรูที่สุด แต่ต้องจบ ต้องเป็นภาพที่ขายในประเทศได้ว่า พวกเราทำให้สงครามยุติลงแล้วนะ ซึ่งเอาจริงๆ ก็เข้าใจได้ แต่มันทำให้เกิดแรงกดดันที่ลอยวนอยู่บนหัวยูเครนตลอดเวลา เหมือนเสียงลมเย็นๆกระซิบว่า ก็ช่วยยอมอะไรบางอย่างหน่อยสิ จะได้จบ แล้วพอฝั่งอำนาจใหญ่มาพร้อมความต้องการแบบนี้ ยูเครนก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องคิดเป็นสองชั้น ชั้นแรกคือชะตาของตัวเองว่า ถ้ายอมเงื่อนไขบางอย่าง สงครามอาจหยุดได้ แต่ชั้นที่สองคือชะตาของโลก ว่าถ้าวันนี้ยอมให้ใครสักคนยึดพื้นที่ด้วยกำลัง และสุดท้ายยังได้รับการยอมรับภายใต้คำว่าดีลสันติภาพ แบบนี้ในอนาคตมันจะกลายเป็นแม่แบบใหม่ให้คนอื่นเอาไปใช้ไหม ใครอยากได้แผนที่ใหม่ก็แค่หยิบปืนแล้วเดินข้ามพรมแดน มันน่ากลัวจนหลายประเทศสั่นจริง ๆ แต่ฝั่งรัสเซียนี่อีกเรื่องเลย รัสเซียมาแบบจังหวะสบายๆกว่าใคร สงครามลากยาวมา สาม ปีใช่ไหม ใช่ แต่เขายังถือดินแดนเอาไว้เป็นก้อนใหญ่ โดยเฉพาะในภาคตะวันออกและตอนใต้ และบางพื้นที่ก็พยายามผนวกแบบเร่งด่วนตั้งแต่ปีแรกแล้ว ฉะนั้นถ้าดีลสันติภาพที่กำลังพูดถึง มีเงื่อนไขว่าให้รัสเซียคงการควบคุมพื้นที่บางส่วนเอาไว้ได้ เอ้า แบบนี้เท่ากับเขาเดินเข้าห้องเจรจาพร้อมรางวัลอยู่ในกระเป๋าแล้วหนึ่งชิ้น นี่แหละครับทำไมหลายประเทศในยุโรปถึงโวย และโวยหนักด้วย เพราะในมุมมองของพวกเขา ถ้ารัสเซียรบแล้วได้แผนที่ใหม่จริง นั่นเท่ากับบอกประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆว่า ระวังตัวนะ ถ้าเขาอยากได้เมืองไหนของคุณ วันหนึ่งเขาอาจใช้กำลังเข้ามา แล้วสุดท้ายก็เจรจาเอาให้ได้อยู่ดี และอย่าลืมว่า รัสเซียมีประวัติความขัดแย้งยาวเหยียดกับหลายประเทศในยุโรปตะวันออกและแถบบอลติกด้วย ถ้าสูตรนี้ผ่านได้ครั้งหนึ่ง ความกลัวมันจะระเบิดเป็นวงกว้างทันที ส่วนยุโรปเอง ภาพที่ทุกคนเห็นคือคำเตือนแรงของผู้นำยุโรป แต่สิ่งที่เกิดเบื้องหลังคือความตึงเครียดแทบทุกนาที เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนไม่ได้แค่พูดสวยๆแบบนักการทูต เธอพูดแบบออกอารมณ์ เพราะกรณียูเครนคือแนวกันชนของความมั่นคงยุโรป ถ้ารัสเซียได้อะไรกลับไปจากการใช้กำลัง นั่นหมายความว่ายุโรปอาจต้องทุ่มงบทางทหารมากขึ้นเป็นเท่าตัว เตรียมรับความเสี่ยงภัยคุกคามรอบใหม่ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดหลังยุโรปผ่านช่วงเศรษฐกิจฝืดมาหลายปี และที่ตลกแบบคืนๆคือ ในขณะที่โต๊ะเจรจากำลังร้อนเป็นไฟ ฝั่งสนามรบก็ไม่ใช่ว่าจะเบาลงเลย รัสเซียเพิ่งเสริมเทคโนโลยีใหม่บนโดรนชาเฮดติดกล้องหลัง ตรวจจับโดรนสกัดของยูเครนได้ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า พูดง่ายๆ คือเขาไม่ได้เตรียมหยุด เขาเตรียมขยายศักยภาพการโจมตี ในขณะที่ฝั่งเจรจากำลังคุยเรื่องหยุดยิงอยู่ นี่มันอ่านแล้วเหมือนบทละครที่ตัวละครสองฝั่งไม่อยู่เรื่องเดียวกันด้วยซ้ำ ยูเครนเองจึงกลายเป็นคนที่ต้องคิดหนักที่สุดในวงกลไกความมั่นคงของประเทศตัวเอง ผูกอยู่กับตะวันตก แต่ศักดิ์ศรีของชาติผูกไว้กับแผ่นดิน พวกเขารู้ดีว่าถ้าต้องลงชื่อยอมสละพื้นที่บางส่วน มันจะเป็นแผลใหญ่ในประวัติศาสตร์ เป็นรอยที่คนรุ่นหลังจะถามว่า ตอนนั้นทำไมจึงยอม แต่ในอีกด้าน ถ้ายังสู้ต่อโดยไม่มีหลักประกันว่าโลกจะช่วยอย่างที่เคยสัญญาไว้ นั่นก็เสี่ยงพาประเทศไปสู่หายนะได้เหมือนกัน นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้ดีลสันติภาพครั้งนี้เหวี่ยงขึ้นลงเหมือนเครื่องเล่นสวนสนุก บางช่วงเหมือนจะใกล้สำเร็จ บางช่วงเหมือนจะล้มทั้งชุด และทุกฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเองที่ฟังแล้วเข้าใจได้ทั้งนั้น แต่ความเข้าใจไม่ได้แปลว่าจะหาจุดตรงกลางได้ง่าย ๆ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ หลายเสียงในยุโรปเริ่มพูดตรงๆมากขึ้นว่า ถ้าดีลนี้ออกมาในรูปแบบที่เฉือนดินแดน ไม่เพียงยูเครนจะแตกหักกับบางพันธมิตรทันที แต่ยุโรปเองจะต้องรับมือแรงกระเพื่อมจากประชาชนด้วย เพราะคนยุโรปจำนวนใหญ่สนับสนุนยูเครนบนหลักการ หลักการที่ว่า ดินแดนของประเทศเอกราชต้องไม่ถูกเปลี่ยนด้วยกำลัง กระแสแบบนี้ถ้าผู้นำยุโรปเดินผิดฝั่งแม้แต่เซนติเมตรเดียว คะแนนนิยมจะร่วงแบบวูบเดียวพื้นสั่นแน่นอน และเมื่อเอาความต้องการทั้งหมดนี้มาวางบนโต๊ะเดียวกัน คุณจะเห็นว่าทุกฝ่ายต่างดึงคนละด้าน สหรัฐอยากจบเร็ว รัสเซียอยากเก็บของที่ยึดได้ ยุโรปอยากคงหลักการ ยูเครนอยากรักษาแผ่นดิน ผลคือโต๊ะเจรจาก็สั่นสะเทือนเหมือนโดนลมพายุเป่าเข้าทุกด้านพร้อมกัน จนบางวันคนในวงยังไม่รู้เลยว่า วันนี้เราคุยกันเพื่อสันติภาพ หรือคุยกันเพื่อผลประโยชน์ของใครมากกว่ากันแน่ ทั้งหมดนี้คือฉากกลางของเรื่องที่ยังคุกรุ่นอยู่ ไม่มีฝ่ายไหนได้ในสิ่งที่ต้องการครบ แต่ก็ไม่มีฝ่ายไหนกล้าลุกออกจากโต๊ะ เพราะรู้ดีว่าถ้าเดินหนีวันนี้ วันพรุ่งนี้อาจกลับมาไม่ได้อีกแล้ว และหลังจากนี้ความซับซ้อนจะยิ่งหนักขึ้นไปอีก เพราะสิ่งที่โลกรออยู่คือฉากต่อไป ฉากที่ต้องถามว่า แล้วแบบไหนกันแน่คืออนาคตของสงครามนี้ และแบบไหนคือผลกระทบที่จะเด้งกลับมาถึงประเทศอย่างเรา เดี๋ยวช่วงถัดไปผมจะพาไปไกลกว่านั้น วางฉากอนาคตรอบโลกให้เห็นกันชัดๆ ว่าถ้าตัวเลือกหนึ่งเกิดขึ้น โลกจะเปลี่ยนแบบไหน ถ้าอีกทางเกิด โลกจะหมุนไปอีกแบบ แล้วคุณจะเห็นว่าสงครามนี้ไม่เคยเป็นเรื่องของสองประเทศเลย แต่คือเรื่องของโลกทั้งใบจริง ๆ ถ้าเมื่อกี้เราพูดกันถึงจังหวะที่โต๊ะเจรจาสั่นไม่หยุด ช่วงนี้คือเวลาที่เราต้องเงยหน้าขึ้น แล้วถามคำถามที่ใหญ่กว่าบทสนทนาใด ๆ ในห้องนั้นคำถามที่ว่า แล้ววันพรุ่งนี้ โลกจะเป็นแบบไหนกันแน่ เพราะดีลสันติภาพครั้งนี้มันไม่ใช่ดีลธรรมดา ไม่ใช่แค่ลายเซ็นสองสามชื่อบนกระดาษ แต่มันคือสวิตช์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลของทั้งยุโรป ไปจนถึงเส้นทางของภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกหลายสิบปีต่อจากนี้ ลองเริ่มจากภาพแรกก่อน ภาพที่หลายฝ่ายกลัวที่สุด นั่นคือภาพที่ยูเครนถูกบีบให้ยอมสละพื้นที่บางส่วน เพื่อให้สงครามหยุดลงทันที ภาพนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นทางสายชนะร่วมกัน แบบในนิยายการทูต คือหยุดยิงได้ คนหยุดตาย เมืองหยุดโดนระเบิด แต่พอคิดลึกๆ คุณจะรู้เลยว่ามันคือสันติภาพที่ถูกวางไว้บนฐานทราย เพราะความสงบที่ได้มา มันไม่ได้มาจากความเข้าใจ มันมาจากความจำยอม ถ้ายูเครนต้องลงนามในดีลที่เฉือนแผนที่ตัวเองออกไป นั่นหมายความว่า โลกยอมรับว่าการใช้กำลังสามารถสร้างข้อเท็จจริงใหม่ได้ และคำถามใหญ่เลยคือ ประเทศไหนจะเป็นรายต่อไป หลายคนในยุโรปถึงกับพูดตรงๆว่า ถ้ายอมให้เกิดดีลแบบนี้ มันเหมือนเราปล่อยให้แนวคิด ยึดก่อนค่อยคุยทีหลัง กลายเป็นของถูกกฎหมาย แค่คุณมีอาวุธแรงพอ คุณก็สามารถเข้าไปตัดเส้นพรมแดนของเพื่อนบ้านได้ แล้วไปเจรจาขอการรับรองทีหลัง นี่ไม่ใช่แค่ทำลายหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แต่มันคือเปิดประตูให้สงครามใหม่ๆ เกิดขึ้นในโลกที่แตกละเอียดอยู่แล้ว เพราะลองคิดตามง่ายๆนะ ถ้ารัสเซียรบแล้วได้ดินแดนจริง วันหนึ่งจีนจะไม่เอาสูตรนี้ไปคิดกับไต้หวันหรือทะเลจีนใต้เหรอ ถ้าประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางอยากขยายอิทธิพล จะไม่หยิบสูตรนี้ขึ้นมาบ้างหรอ แล้วถ้าในอาเซียนเองมีข้อพิพาทเล็กๆอยู่ จะไม่กลายเป็นเชื้อไฟให้ประเทศบางประเทศคิดว่า เฮ้ ถ้ายักษ์ใหญ่ยังทำได้ ทำไมเราจะลองไม่ได้ล่ะ นี่แหละครับ สิ่งที่ยุโรปกลัว ไม่ใช่แค่สงครามวันนี้ แต่สงครามวันหน้า แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นไกลจากไทยขนาดนั้น เพราะโลกสมัยนี้เหมือนมีระบบสายพานเดียวกัน ถ้าเบรกฝั่งยุโรปแตก แรงกระแทกจะวิ่งมาถึงเอเชียแน่นอน การเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องรบแล้วค่อยคุย จะทำให้ภูมิภาคเราอยู่กันอย่างระแวงมากขึ้นอีกหลายเท่า และแน่นอนว่าถ้าดีลแบบยอมเสียดินแดนเกิดขึ้นจริง ยูเครนเองก็ต้องแตกเป็นสองเสียงแน่นอน บางคนอาจพูดว่าอย่างน้อยมันก็หยุดสงครามได้ แต่เสียงจำนวนมากจะรู้สึกว่าถูกทรยศ ถูกบังคับให้มอบส่วนหนึ่งของบ้านให้ผู้บุกรุก ทั้งที่ตัวเองสู้มาตลอด นี่จะเป็นแผลใหญ่ในสังคมยูเครนที่จะตามหลอกหลอนอีกหลายสิบปี แล้วอย่าลืมนะ ยูเครนเองก็มีการเมืองภายใน มีพรรคต่างๆ มีคนที่หวังอำนาจ ถ้ามีใครใช้ประเด็นนี้ในการปลุกกระแสต่อต้านขึ้นมา ความแตกแยกภายในอาจรุนแรงจนกลายเป็นปัญหาชุดใหม่ ที่หนักกว่าสงครามในบางช่วงด้วยซ้ำ อีกภาพหนึ่ง คือภาพที่ดีลสันติภาพล้มทั้งชุด ทุกฝ่ายเดินออกจากโต๊ะ และสงครามก็ยืดออกไปอีก ไม่มีหยุดยิง ไม่มีกรอบเจรจาใหม่ ยูเครนยังต้องต่อสู้ รัสเซียยังเดินหน้าปรับยุทธศาสตร์ สหรัฐยังส่งอาวุธ แต่ส่งแบบลังเลมากขึ้น ส่วนยุโรปต้องมานั่งคิดใหม่หมดว่าตัวเองจะยังช่วยไหวไหม เพราะงบประมาณด้านพลังงาน ด้านสวัสดิการ และด้านความมั่นคง แย่งกันจนแทบเขย่ารัฐบาลหลายประเทศทุกปี สถานการณ์นี้อาจดูเหมือนฝันร้าย แต่หลายผู้เชี่ยวชาญกลับบอกว่า นี่แหละคือเส้นทางที่มีโอกาสเกิดมากกว่า เพราะมันไม่ต้องมีใครยอมเจ็บตัวที่โต๊ะเจรจา และทุกฝ่ายยังรักษาหน้าไว้ได้ รัสเซียรักษาพื้นที่ที่ยึดไว้ ยูเครนไม่ต้องเซ็นยอมเสียแผ่นดิน สหรัฐยังคงสามารถบอกว่าเรายืนเคียงข้างพันธมิตร ส่วนยุโรปก็ยังคงยืนหลักการว่าไม่ให้ใคร carve up ประเทศเอกราช และสงครามก็จะกลายเป็นสงครามยืดเยื้อแบบคงที่ คล้ายกับหลายสมรภูมิในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่ไม่เคยจบจริง แต่ก็ไม่เคยยุติความรุนแรงลงเสียที แต่ภาพที่ซับซ้อนที่สุดอาจเป็นภาพที่ดีลไม่ผ่าน แต่มีการตั้งโต๊ะเจรจาชุดใหม่ แต่คราวนี้ยุโรปเข้ามาคุมเกมเองมากกว่าเดิม และวางเงื่อนไขแบบหยุดยิงก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องขั้นต่อไป ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกับที่ยุโรปอยากให้เกิดมานาน เพราะเขาเชื่อว่าหยุดยิงจะช่วยชีวิตคนจำนวนมาก และทำให้ความกดดันทางการทูตมีพื้นที่ทำงานมากขึ้น แต่ปัญหาคือ รัสเซียไม่ค่อยชอบดีลหยุดยิงก่อน เพราะถ้าหยุดยิงเมื่อไหร่ ตัวเขาจะถูกตรึงอยู่ในเส้นที่ยึดไว้ และเสี่ยงที่จะถูกบีบให้ถอยในภายหลัง ถ้าเจรจาไม่เข้าทาง นี่คือเหตุผลที่ทุกอย่างมันวนลูปอย่างที่เห็น และไม่มีใครกล้าพูดว่าอะไรจะจบเมื่อไหร่ แล้วเกี่ยวอะไรกับไทย เกี่ยวสิครับ เพราะในโลกที่ความมั่นคงถูกกำหนดด้วยข้อเท็จจริงที่สร้างด้วยกำลัง ประเทศเล็กกลางอย่างเรา อาจต้องคิดหนักกว่าที่เคยว่าจะวางตัวอย่างไร จะพึ่งพาใคร จะยืนฝั่งไหน ทะเลจีนใต้คือจุดเปราะบางที่สุดของภูมิภาคเรา และถ้าแนวคิดยึดด้วยกำลังแล้วค่อยเจรจาภายหลัง กลายเป็นเรื่องปกติขึ้นมา วันหนึ่ง แรงสั่นสะเทือนจากยุโรปอาจกระตุ้นให้ความตึงเครียดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดือดขึ้นแบบที่ไม่มีใครตั้งตัวทัน และในอีกด้านหนึ่ง ความผันผวนทางเศรษฐกิจที่ผูกโยงกับสงคราม ก็จะส่งผลถึงเราแบบเลี่ยงไม่ได้ ทั้งราคาพลังงาน ทั้งเสถียรภาพการลงทุน ทั้งความเสี่ยงเชิงโลจิสติก ทุกอย่างเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวหมด โลกสมัยนี้มันเล็กเกินกว่าจะคิดแยกเป็นทวีปทวีปไปแล้ว ทั้งหมดนี้พอเอามาต่อกัน คุณจะเห็นชัดเลยว่า สงครามรัสเซียยูเครน มันไม่ใช่เรื่องของกระสุน ไม่ใช่เรื่องของรถถัง แต่มันคือสงครามของเส้นพรมแดน เส้นอำนาจ และเส้นความเชื่อของโลกว่า ถ้าคุณใช้กำลัง คุณควรได้รางวัล หรือควรถูกลงโทษ นี่แหละครับ เดิมพันของสงครามนี้จริง ๆ เดิมพันไม่ใช่แค่เมืองหนึ่งหรือหมู่บ้านหนึ่ง แต่คือรูปแบบของโลกยุคถัดไปทั้งใบ และสุดท้าย เมื่อเรามองทุกภาพรวมกัน สิ่งที่ต้องถามตัวเองคือ ควรยอมรับสันติภาพแบบไหน หากสันติภาพหนึ่งต้องแลกด้วยดินแดนที่หายไป แต่หยุดสงครามได้ หรืออีกสันติภาพหนึ่งที่ยังต้องต่อสู้ แต่รักษาเสาหลักของระเบียบโลกไว้ให้แข็งแรง นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ แม้แต่นักการทูตระดับตำนานยังตอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมสิ่งที่แน่ชัดที่สุดคือ โลกกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่เซนซิทีฟที่สุดในรอบหลายสิบปี และสิ่งที่เกิดที่ยูเครนในวันนี้ จะเป็นตัวกำหนดว่าประเทศต่างๆ จะเลือกใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาในวันหน้า เราจะใช้การพูดคุยเป็นเครื่องมือ หรือจะใช้กำลังเป็นทางลัด แล้วค่อยคุยทีหลัง ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือบทเรียนที่มีผลกับอนาคตของเราทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว เส้นพรมแดนไม่เคยถูกวาดขึ้นเพื่อประเทศเดียว แต่ถูกวาดขึ้นเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ทั้งโลก หากเรายอมให้ใครบางคนถือปืนแล้วลากเส้นใหม่ได้ง่าย ๆ วันนี้โลกวันหน้าอาจไม่มีเส้นไหนที่ปลอดภัยอีกเลย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ดีลสันติภาพครั้งนี้ แม้ยังไม่เกิดขึ้นจริง กลายเป็นหนึ่งในเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติยืนอยู่ตรงกลางณชั่วโมงนี้เอง